สวัสดีค่ะ พบกับรายการเปิดตำนาน สืบอีสานไทยบ้านเฮาวันนี้เราจะมาเล่น เล่านิทานผี
หลอก
ตอนนี้ค่ะก็มีผีถ้วยเอ้ยผีช้อน โปรดใช้วิจารณ
อยู่กับตากล้องอยู่ข้างๆตากล้องครับ
ญาณในการรับชม นี่
ใช้จักรยานในการรับชม
ตัว ผีเกียรติใคร
อย่าเกลียดกู
อุ้ยเปา
อังเปานะ
เปา ขอถามก่อน
ตอนนี้นะคะผีเกียรติอังเปานะคะ
คุณเป็นผีตายท้องกลมหรือ ผีธรรมดา ถ้าผีธรรมดาให้หันไปหาฟอง แต่ถ้าผีตายท้องกลมให้ในสี่คนนี้หันไปหาใครก็ได้ ดอก
คุณชอบใครมากที่สุด
โดน
คันทันถือฆาตกรรมค่ะหันมาทางกูเออคันคือถือ มู่อันเกิดอุบัติเหตุให้หันมาหา
ในสี่คนนี้ใครก็ได้ที่ไม่ใช่เมนยู
เออ เลย ตอนนี้ครูอยู่ข้างข้างใคร
เอาใหม่เอาใหม่พี่ขอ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 ถามหน่อย
อยู่ข้างไผ
พี่ขอถามหน่อย
นั่งอยู่ข้างไผ ใคร ใคร นั่นนี่
ย้ายไปตรงไหนแล้วย้าย
แบ๊ หัวเก่าหัวใหญ่
แล้วคุณอยากอยู่กับใคร
เออ
กูได้
เข้าสู่ช่วงเล่านิทานผีหลอกเด็ก วันหนึ่งน้ำหวานนะคะนอนอยู่แล้วก็เอาเพียงโตหนาแล้วพ่อนั่นพ่อแลบไปแล้วครั้งที่หนึ่งเปิดขึ้นมาอีกก็ยังอยู่ๆพ่อครั้งที่สามตอนนั้นผีเสียย่างเขาห้องน้ำตอนนั้นย่างเขาห้องน้ำโรงเรียนเห็นผีกระโปรงแดงกำลังกิน
โอ้ยตกใจหมดเลย
กำลัง
ยายยายแหกผู้ใดผู้ใดแหก
กำลัง กำลังกินหมูอยู่พ่อมันนี่สีตาไปสีตามา ผีบอยู่ผีเสีย ตอนนี้ค่ะพี่พึ่งนะคะไม่ได้พูดแล้วแล้วนะคะได้ยิ้มมากเลยค่ะอ่ะมาดูค่ะดูอาการเขิน
สองอาทิตย์ก่อนอ้ายกับหมู่แล้วก็แกล้งอันดอไปเข้าห้องน้ำเปาะอยู่อนุบาลของสามเด็กเล่นแหม อ้ายเห็นเด็กน้อยซามินยูนี่ล่ะ เดินเข้าไปห้องน้ำซ้ายบ่แล้วอ้ายก็บอกว่า และแล้วอ้ายก็บอกว่าอีหลาอีหลาห้องน้ำมันเป็นห้องน้ำพอซ้ายเด้และที่นี่ก็บ่มีเสียงตอบรับแค่ได้ยินเสียงน้ำไหลมา แล้วที่นี่บ่ที่นี่
โดน
ที่นี่หมู่อ้ายหมู่อ้ายลอง
รับเลยพ่อ
ไปเคาะประตูเบิ่งก็บ่มีเสียงตอบรับเลยที่นี่เสียงเบิ่งเพราะว่าเขาไปโดนแล้วเป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมงได้เห็นบ่นี่อีเดียก็ไปเปิดประตูเลยอีชมพู่ก็ไปนำแล้วพอมันเปิดมันก็บ่เห็นเด็กน้อยอยู่ในห้องน้ำเลยผู้หัวหน้าห้องอีกคนนึงก็บอกว่า เราไปเปิดทุกห้องเบิ่งทั้งแม่หญิงทั้งพ่อชายหาหาน้องเขาเขาเจ้าหนี หรือว่าปีนออกเลยที่นี่อ้ายก็เลยบอกว่า
ยาฉีดยาก็ค่อยปิด
หลังคามันอันรูน้อยๆน้องสิปีนออกจั่งใดประตูเฮาก็จ้องตลอดจ้องทุกบานเลยทั้งห้องหญิงกับห้องชาย
นี่มันแห่ได้หวาน
แล้วที่นี่ แล้วที่นี่ พอไปเปิดทุกบานแล้วบ่มีไผอยู่แม่นบ่แล้วที่นี่น้องน้องคนนั้นที่เขาไปห้องน้ำโดนๆน่ะก็ไปอยู่ก็ไปอยู่หม้องรถรถเก๋ง ที่นี่ว่า อ้ายอ้ายอ้ายหาผู้ใดเลยที่นี่หมู่อ้ายตกใจบักคักเลยที่นี่ว่าอีหล่าอีหล่าเข้าห้องน้ำบ่แม่นติแล้วที่นี่หมู่อ้ายบอกว่าบ่ล่ะบ่ได้เข้าห้องน้ำเด้ล่ะอ้ายแล้วที่หมู่อ้ายเห็นน้องน้องก็คืออีหล่านั่นล่ะเข้าไปในห้องน้ำแล้วผู้ใดล่ะ แล้วที่นี่พอพอเด็กน้อยคนนั้นอีกที่หมู่อ้ายเข้าไปในห้องน้ำไปนั่งอยู่เทิงมันสิเป็นสนามเด็กเล่นอยู่โรงเรียนเฮาแหมเป็นบ้านแหมนั่งอยู่เทิงหลังคาหม้องหั้นพอหมู่อ้ายย่างไปสิไปยังสนามเด็กเล่นแล้วแล้วตอนนั้นน่ะคุณบ่มีไผอยู่แล้วเด็กน้อยก็เล่นอยู่หม้องสนาม
อย่าถิ่ม
แล้วที่อ้ายก็ถามว่าอีหล่าขึ้นไปเฮ็ดหยังมันสิลงบ่ได้เด้มันสิตกเด้ที่ว่า น้องน้องก็บ่ตอบหยังเลยเลยที่นี่น้องน้องคนนั้นที่ยืนอยู่บนรถรถเก๋งก็แล่นมาหาหมู่อ้ายว่าอ้ายอ้ายเว้ากับผู้ใดที่ว่าก็ก็เว้ากับอีหล่าล่ะอีหล่าลงมาตอนใด
อืม
ฮึ แล้วน้องก็บอกว่า หล่าบ่ได้ขึ้นไปเด้อ้ายไผสิไปกล้าขึ้นไปบักสูง เอ้า ถ้าอีหล่าบ่ได้ขึ้นแล้วไผสิขึ้น ที่นี่น้องว่า อันอยู่เนี่ยเคยเคยมีผีลากโซ่ผีเด็กน้อยผีกระโปรงแดงหลายแล้วเด้อ้าย เบิ่ง
ตอนนั้นหลับไปของน้ำแล้วตอนนั้นไปของน้ำย่างไปน้ำมูประมาณสี่คน
เห็นแต่ตา ไป
ย่างไปของน้ำ อาคารอาคารปสามอ่ะย่างไปพอที่ย่างไปของน้ำประตูทางหนึ่งมันกับปิดอยู่เนาะนึกว่าจะมีคนเขาแต่พอที่ประตูนั้นมันกับเปิดไว้มู่ข่อยก็ไปของน้ำมู่ข่อยก็บ่แปลกใจอีหยังเลยพอที่นี่พวกของน้ำเสร็จออกมา ข่อยมู่ข่อยสงสัยว่ามีผู้ใดอยู่หันบ่ ข่อยเลยข่อยเลยบอกว่าบ่มีเสียงแต่มีเสียงตักน้ำขึ้นมา แต่ว่ามู่ข่อย แต่ตอนนั้นมู่ข่อยมันหยาดเนาะแรงแตกกันออกของน้ำเนาะแรงแตกกันออกไปพอดีด้วยความสงสัยมันอยากรู้อ่ะมู่ข่อยของหลายยางน้ำมูมา ข่อย ข่อยซองเบิ่งทางใต้ บ่เห็นขาคน บ่เห็นขาคนเลย
โอ้ตากล้องมันน่ากลัว
บ่เห็นขาบ่เห็นรองเท้าหยังเลย
เห็นหน้ากลัวเนาะ
หมู่ข่อยหมู่ห้องหมู่ข่อยเห็นบ่เห็นหยังเลยเพราะข่อยบอกว่าข่อยกลมลมกลมไปจังซี่ ข่อยก็เฮ็ดหน้าข่อยเฮ็ดหน้าปกติแล้วข่อยก็ ด้วยตาแบบบ่กระพริบตาเลยตอนนั้นแล้วยืนขึ้นมา แล้วหันไปแนมหน้าหมู่ทุกคน แล้วข่อยก็บอกกับหมู่ว่า พี่หลอกอะ
และ
ว่าแล้ว
แลนมือขี่ตะไคร่น้ำพบแล้ว
แล้ววันนี้นี่หมู่ข่อยแรงไปไปหอดดาวหอว่าคู่แล้วย่างกลับเขามาใหม่เห็นเห็นนะมีคนย่างออกมา
สวัสดี
น้องเปา
สวัสดีจ้า ลาซื้อน้องอังเปาวันนี้สิมาเล่าเรื่อง เมื่อเมื่อนึงเมื่อนึงล่ะเขาขายอยู่โรงเรียน ว่าลิดว่าลิดมาบอจ้ะพ่อพ่อหลาก็เฮ็ดกิจกรรมนอกกองไฟเสร็จก็เขานอนกับหมู่ปกติ นอนกับหมู่ไม่ยิ่งสองคนผู้ชาย
พบกับรายการดี
มีสาระ และบันเทิงที่ช่อง
อีสานบ้านเกิด
ทาง YouTube นะครับ